แต่ทำไม นายกถึงยังเก็บงำเรื่องวันยุบสภา นี่ในคณะรัฐมนตรีนะ
ครับ ครับ
เมื่อวันอังคารที่แล้ว รัฐมนตรีหลายคนก็คิดว่าอย่างน้อยนายกก็ กระซิบกระซาบบ้างนะเ
น่าจะบอก
ฮะฮะ
พราะว่าเขาต้องเตรียมการอะแล้วเราอยู่เป็นรัฐบาลผสมมาตั้งนาน
ครับ
นายกไม่พูดเลย
ครับ
ไม่ให้ เบาะแสวี่แววอะไรเลยรัฐมนตรีหลายคนก็อึดอัดนะ
ฮะ
มาบอกผมบอกว่าเอ๊ะท่านนายกทำไมต้องเก็บไว้จนนาทีสุดท้ายนี่มันก็เหลือแค่สองอาทิตย์แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ทำไมคิดว่าทำไมถึงยังไม่
เอ่อคือคือตอนนี้เนี่ยมันมีทางเลือกที่มีการพูดคุยกันว่าจะยุบสภาเมื่อไหร่นะครับ
อืม อืมอืม
เอ่อซึ่งก็มีเอ่อทางเลือกวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง
เนี่ยมันแค่สองสามวันนะเอาให้มันชัดซะเลยสิ
นะ สามวัน แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็อาจจะมีคนตั้งคำถามเหมือนกันนะตอนนี้ก็เริ่มตั้งแล้วว่ามีเหตุใดจึงจึงต้องยุบสภา
หา
เพราะว่าทั้งทั้งที่ วันที่ ยี่สิบสาม ก็จะหมดวาระอยู่แล้ว
ก็ครบไอ้มันครบไปเลยนะ
อ่าใช่เพราะว่า
เท่ด้วยว่าเป็นประวัติศาสตร์ด้วยนะ
มันไม่มีเงื่อนไขทางการเมืองใดๆที่ก่อให้เกิดประโยชน์ของประเทศเลยในการที่จะยุบหรือไม่ยุบสภาในจังหวะที่ใกล้จะถึงวาระ
เออ เออ
ถ้าจะยุบสภาเนี่ยมันก็มีเรื่องเดียวก็คือตอบสนองผลประโยชน์ของพรรคของท่านนายกและพรรครวมไทยสร้างชาติในการที่จะดึงคนดึงสสเนี่ยเข้ามาสสที่ยังไม่ย้ายส่วนเหตุผลอื่นเนี่ย
อืม อืม ครับ
มันมองไม่เห็นอะมองไม่เห็นเลยรัฐบาล
อืม
ก็ไม่ได้ขัดแย้งกับฝ่ายค้านอะไรแล้วฝ่ายค้านก็ไม่มี
ครับ
สภาก็ไม่มี
ครับ
อะไรกฎหมายก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ
นะฮะเพราะงั้นเนี่ย ในแง่ของความมีเหตุมีผลเนี่ย
อืม
มันก็แทบจะหาไม่ได้คุณสุทธิชัย
ได้ประโยชน์อะไรกับการระหว่างวันที่อ่ะยี่สิบถึงยี่สิบสามเนี่ยห่างกันสองสามวันเนี่ย การ ยุบสภาก่อน ครบเทอมสองสามวัน ข้อดีข้อเสียสำหรับอ่ะพลเอกประยุทธ์เลยเนี่ยคืออะไร
ตรงนี้มีมีปมนะฮะ
เออ
มีปมสำคัญว่า ถ้าเผื่อยุบสภาโดยไม่มีเหตุอย่างที่อาจารย์พิชัยว่าไว้เนี่ย จะเจอ ข้อกล่าวหาเลยว่าเฮ้ย คุณบิดเบือนรัฐธรรมนูญนะ
อืมขนาดนั้นเลยเหรอ
บิดเบือนบิดเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ
อืมอืม
รัฐธรรมนูญออกเจตนารมณ์
ครับ
ในเกี่ยวกับเรื่องของการยุบสภาเรื่องการครบวาระ
ต้องมีสาเหตุ
เรื่องการสังกัดพรรคในการเลือกตั้ง
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ เจตนารมณ์เพื่ออะไร
ครับ
ฉะนั้นเพราะนั้นเนี่ยการยุบสภา
อืม
ล่วงหน้าก่อนครบวาระสองหรือสามวัน
อืม
เป็นการบิดเบือนเจตนารมณ์เพื่อประโยชน์ทางการเมือง
อื
ผมคิดว่าถ้าเราเรามองแบบนักวิชาการจริงนะ
ม
ครับ
ครับ
นี่คือการทำลายล้างประชาธิปไตย
อื
ไม่ใช่การส่งเสริมประชาธิปไตย
ม ร้ายแรงขนาดนั้นเลยนะ
เอาเอาคุณขัดเจตนารมณ์จริงๆอะ
เออเจตนารมณ์คืออะไร
เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเราต้องการให้พรรคการเมืองเป็นสถาบันการเมืองที่เข้มแข็งในระบบรัฐสภาใช่ไหมครับ
อืม ครับ ครับ อืม
นักการเมืองก็ควรที่จะ
อืม อืม
ตัดสินใจว่าถ้าคุณอยากจะย้ายคุณก็ย้ายก่อน
อืม อ่า
นะครับแล้วก็ไม่มีไม่ไม่เป็นการส่งเสริมให้มีการซื้อขายกล้วยกัน
อ่าฮะ
นะครับ แต่นี่ปรากฏว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยมันส่อแล้วก็พรรคการเมืองของคนที่มีอำนาจในการที่จะเสนอให้ยุบสภาเนี่ย
อืม อืม ครับ
ก็เป็นพรรคที่ถูกกล่าวหาว่าไปตกปลาในบ่อบ้างนะครับไปไปวิทย์ปลาในบ่อบ้างอะไรบ้าง
อืมอืม อืมบอกคนอื่นด้วยนะไม่ใช่บอกตัวเองนะ
แล้ว แล้วก่อนหน้านี้ล่ะปีห้าเจ็ดนะ ปีห้าเจ็ดที่คุณทำมามันคืออะไรใช่ไหมครับคุณคุณพูดถึงการปฏิรูปทางการเมืองเลยทุกอย่างทั้งหมดเลย
ครับ ใช่
เสียเงินไปกี่ร้อยกี่พันล้านสภาปฏิรูปทำเอกสารมาเต็มไปหมดเลยเฮ้ยผลสุดท้ายเป็นอย่างนั้นอีก
แต
คำถาม่คำถามที่
รัฐธรรมนูญก็บอกว่าผมในฐานะนายกรัฐมนตรีมีอำนาจแต่เพียงผู้เดียวในการตัดสินว่าจะยุบหรือไม่ยุบสภาหรือจะอยู่จนครบใช่ไหม รัฐธรรมนูญให้อำนาจผมไว้นี่
อำนาจคู่ครับ อำนาจคู่
คู่อ่าอ่า
อำนาจคู่ครับ
อ่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อำนาจนายกคนเดียวในการประกาศพระราชกฤษฎีกา
อำนาจคู่ อำนาจคู่ครับ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
เข้าใจเข้าใจ
อำนาจคู่
เข้าใจคือคือผมเห็นด้วยนะคือมาถึง
ครับ
ปัจจุบันเนี่ย จะไปยุบวันไหนเนี่ยไม่มีประโยชน์แล้วแล้วก็ไม่มีความหมายเหมือนกันหมดนะครับ
อืม อืม ครับอืม
จริงๆแล้วเนี่ย นายกควรอยู่ให้ครบ
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าจะยุบสภาเนี่ยก็หมายความว่าจะเอื้อประโยชน์ทางการเมืองเพื่อให้มีการย้ายพรรคทัน ผมคิดว่ามันมันมีวัตถุประสงค์ประมาณนั้นเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับไม่มีอะไรที่ที่นอกเหนือกันนั้น
ย้ายพรรคทันมันสัก กี่เปอร์เซ็นต์โอกาสที่จะได้ประโยชน์จากการที่ยุบสภาก่อนไม่กี่วันกับให้มันครบเทอมดูเท่ดีดูไม่มีเสียงครหานินทาได้ประโยชน์จากสี่สี่ห้าวันหกสิบวันเนี่ยเหรอ
ครับครับก็คือดูตอนนี้ดิสสที่เขาจะย้ายไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติไม่ว่าจะ ยังอยู่บางบางส่วนก็ยังอยู่ประชาธิปัตย์นะยังไม่ได้ลาออก
ครับ
บางส่วนก็ยังอยู่พลังประชารัฐนะ
อ่า
ก็ยังไม่ลาออกคนที่คาดคาดการณ์กันว่าจะย้ายไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติ
รอจังหวะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่ยุบสภาเนี่ยคนเหล่านี้ก็ต้องติดอยู่กับพรรคเดิม
เออ
ใช่
และแล้วก็ไม่ถูกส่งให้
เออ
ไม่ถูกส่งให้ลง
ให้ลงด้วย
อ่า
ถูกตัดอนาคตทางการเมือง
เออเออ
เพราะงั้นเนี่ยถ้ายุบ
ก็เองก็ออกมาเสียสิ
ออกมาตอนนี้ก็ไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
แล้ว
ไม่ทัน
แล้วครับ
คุณสุทธิชัย
แล้ว
ไม่ทัน
เออ
ไม่ทัน
ไม่ทัน
นี่คือ
แล้ว
แล้ว
ปัญหา
เลยแล้ว
ไม่ทันแล้ว
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมไม่รีบทำตั้งแต่ต้นมาพูดให้รู้เรื่องก่อน
อ่าก็นั่นน่ะสิอันนี้ก็ต้องถามว่าเออเหตุใดถึงไม่ย้ายตั้งแต่ก่อนเจ็ดกุมภา
อ่าฮะ ใช่เจ็ดกุมภาเขาก็รู้บอกล่วงหน้าแล้วนี่อืม
เพราะว่าก็ก็รู้อยู่แล้ว ใช่ก็รู้จริงๆก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้ว
อืม
แต่การย้ายออกมาเนี่ยมันก็
อืม
ก็ก็จะมีปัญหาไงคือถ้าลาออกจากพรรคเนี่ยมันไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์ถ้าลาออกเนี่ยมันก็หมดสภาพต้องให้พรรคเนี่ยเขาไล่
อืม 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 ซึ่งเขาอาจจะไม่ไล่ก็ได้
เขาไม่ไล่
เออเขาไม่ไล่คุณอ่ะเออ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 
เขาไม่ไล่ไง ก็ต้องหมดสภาพสสนะก็เสียเสียผลประโยชน์ไปอีก
อืมอืม อืม อืม
หรือว่าอย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ยทำไมไม่ไม่รีบยุบ
ครับ
ก่อนหน้านี้
ใช่
คำถามก็คือว่าจะรีบไปทำไมอ่ะเมื่อตัวเองอยู่ในอำนาจก็อยู่ไปเรื่อยๆจนใกล้ๆนั้นแหละนะถ้าอยากจะยุบ
อืม อืม
ถ้าคิดว่าตัวเองมีอำนาจ
ครับ
ก็ยุบ ตามที่ตัวเองต้องการใกล้ๆกับวัน
อืม
ใกล้จะหมดวาระแต่ทีนี้ปมปัญหาก็อยู่ที่ทางอาจารย์ตระกูลท่านพูดนั่นแหละนะฮะว่ามันไม่มีความชอบธรรมอะไรแล้วในขณะนี้ที่จะไปยุบมันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไปยุบนอกจากเรื่องผลประโยชน์ทางการเมืองของกลุ่มตัวเองเป็นหลัก
ครับ อืมอืม อืม อืม ครับ ครับ